มาแล้วน้ำใจชาวกาญจน์คนไทยไม่เคยทิ้งกัน รองน็อต อบจ.กาญจน์ รวมใจคนกาญจนบุรีเป็นหนึ่งเดียว สนับสนุนให้กำลังใจผู้ประสบภัยจากการปะทะชายแดนตะวันตกสู่ชายแดนตะวันออกไทยเขมร วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานจากจุดรับการสนับสนุนตัวแทนของคนจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งร้านอาหารแพแม่น้ำ ถนนสกายวอล์กหรือถนนริมน้ำอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ได้มีประชาชนชาวบ้านและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก หลายร้อยคนทยอยมาไม่ขาดสายมาร่วมให้การสนับสนุนบริจาคข้าวสาร อาหารแห้งของจำเป็นกับชีวิตประจำวัน เครื่องนอนเสื้อผ้าเพื่อส่งมอบให้ประชาชนจากเหตุการณ์ปะทะกัน ระหว่างไทยเขมรตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น นายภูวนาถ รัศมีฤกษ์เศรษฐ์ รองนายกอบจ.กาญจนบุรีพร้อมด้วยประชาชนชาวกาญจนบุรี ได้ปรึกษาร่วมกันว่าเราคนจังหวัดกาญจนบุรีด้วยกัน เห็นว่าเราควรจะส่งกำลังใจให้กับประชาชนที่เกิดเหตุการณ์ปะทะกันตามแนวชายแดนไทยเขมร ยังมีประชาชนชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบกับภัยสงครามครั้งนี้ จึงได้ร่วมกันตั้งจุดรับบริการสนับสนุนบริจาคดังกล่าว เพื่อความสะดวกของประชาชนและนักท่องเที่ยวนายภูวนาถ รัศมีฤกษ์เศรษฐ์ รองนายกอบจ.กาญจนบุรีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ขอขอบคุณประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีทุกท่าน และเพจอพอลโลไหวเหนียว อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีที่เล็งเห็นความสำคัญ ร่วมกันสนับสนุนบริจาคสิ่งของกันเข้ามาเป็นจำนวนมาก ในวันนี้เราจะมีการดำเนินการส่งของไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนรถขนส่งครั้งนี้จากกลุ่มจิตอาสาทั่วไทยกาญจนบุรียังมีการเปิดรับบริจาคการสนับสนุนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ก็กราบขอบพระคุณทางเพจอพอลโลหวายเหนียวมากนะครับ ก็ ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันนะฮะเอ่อเอาของมาสมทบ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุปะทะไทยกัมพูชาเป็นอย่างมาก มากจริงๆฮะมาหลายกระบะคันรถก็ขอบพระคุณพี่ๆกับทีมงานแล้วก็รวมถึงผู้ร่วมบริจาค การเป็นผู้ให้จากทาง บ้านหวายเหนียวด้วยฮะ ก็วันนี้พี่มากันยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็มีรถกระบะมาสามคันครับ ก็มีทั้งน้ำแล้วก็พวกอาหารแห้ง
ก็
จาก
มาครับ
มาจากเอ่อไวเหนียวครับพอดีเมื่อวานเห็นโพสต์จากของท่านรอง ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราต้อง ช้าไม่ได้
เหนียวไวเหนียวอยู่ไหนไวเหนียว
ไวเหนียวที่ธรรมกาเราจะช้าไม่ได้ทุกคนก็พยายามแบบหาช่องทางในการช่วยเหลืออยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ได้ช่องทางของท่านรองก็ได้เต็มที่เลยอะได้เต็มที่หน่อยได้เยอะหน่อย
ก็ ปลาบปลื้มใจครับที่คนไทยรักกันนะฮะก็ กาญจนบุรีร่วมไม้ร่วมมือครับไปสู่ภาคตะวันออก ก็ตามชื่อแคมเปญครับ น้ำใจชาวตะวันตกสู่ชาวตะวันออกก็ขอบพระคุณเพจอพอลโลหวายเหนียวอีกครั้งนะครับ แล้วก็ชาวชาวบ้านผู้ร่วมบริจาค
ครับ
ของ รีบมาเป็นพิธีกรให้